สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วอยู่ที่ YouTube Space ค่ะ
คืออะไรคะ YouTube Space
แต่ YouTube Space คืออะไรตามเด็กจิ๋วเข้ามาเลยค่ะ ถ้ามันจะเป็น studio ให้เราถ่ายวิดีโอได้นะคะ ตามเด็กจิ๋วเข้ามาเลยค่ะ
Studio เลยเหรอคะอ่ะเข้าไปเลยค่ะ
ฉากด้วย
โอ้โห นี่ทั้งหมดนี่เพื่อเด็กจิ๋วเลยนะเฉพาะเลยนะคะ
นี่
เด็กจิ๋ว จัดไฟกันจริงจังมากตามไปดูกันค่ะ
ตามไปดูกัน เอ๊เรา
มีฉากอะไรบ้างคะเด็กจิ๋วที่นี่ค่ะ
ก็มีฉากห้องครัวมีฉาก ก็มีหลายฉากจนเด็กจิ๋วไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นฉากการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ เราจะทำอะไรกับฉากนี้ดีไหมคะ เอาไหมเอาไหม
ลามค่ะ
ตารามเหรอ เออ มีฉากอะไรอีกคะพาดูหน่อยลูก พี่โจ
ผู้ชมคะไฟแบบอลังการมากเลยค่ะทีมงานเป็นร้อยเลยค่ะ
<laughs> ไม่ถึงร้อยนะประมาณ10คนค่ะ
กำลังเซ็นชื่อ
คุณแม่คะ YouTube Space คืออะไรคะ
นะ เซ็นชื่อ
YouTube Space คืออะไรคะ
YouTube Space ก็คือเป็นที่เขาจะจัดเป็น studio ให้เรามาถ่ายทำคลิปในนี้มีฉากต่างๆ อะไรอย่างนี้ อันนี้มันเป็นชั่วคราวในไทย ในบางประเทศเขาจะมีถาวรเลย เช่นที่โตเกียวที่อเมริกาลอสแอนเจลิสอะไรแบบนี้ เซ็นชื่อได้ค่ะ
เด็กจิ๋วพาไปดูชั้นบนหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้หมุนได้ด้วย เย้
จิ๋วพาไปดูชั้นบนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ชั้นบน แต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยเป็น2คนค่ะ
ยังไม่บอกใช่ไหมคะ
อุบไว้ก่อน แต่บอกว่าเป็นช่องอะไร
ไม่บอกสิคะอุบไว้ก่อน
เฮ้ยบอกก่อน
อย่าบอกเลยค่ะ
บอกก่อนนะ
อย่าบอกเลยนะ
บอกก่อนนะ
อย่าบอกเลยนะ
บอกนะ เป็นช่องวิลิวิลิ กับ พี่ซานเบอรี่ อ่ะฉากที่2นะคะก็จะเป็นฉากห้องครัวค่ะนี่ เรามีฉาก
แล้วมีใครมาด้วยคะเด็กจิ๋วคะ
อีไก่ค่ะอีไก่ค่ะ
ตรงนี้เป็นฉากอะไรคะเด็กจิ๋วคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเป็นฉากห้องนั่งเล่นค่ะ
อ๋อ
เจ๋งไหมคะเด็กจิ๋วคะ เจ๋งไหมคะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมมองจากข้างบนลงไปข้างล่างนะแต่เด็กจิ๋วเสียวเด็กจิ๋วจะตกลงไปตรงนี้นะ
ตอนนี้คือทีมงานของ YouTube Space เขาจัดแสงให้เราสวยงามมากไม่จัดง่ายๆนะจัดแบบโลเลยอ่ะ มีฉากรองแสงมีอะไรแบบ
เด็กจิ๋วชอบไหมคะ
สวยไหมคะ อะไรอะลูก
อ๋อมันมีแสงสะท้อนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเขาพยายามจะลบอยู่
เดี๋ยวพี่เขาลบให้อยู่
วุ่นวายมากค่ะตรงนี้
ที่เอาออกแล้ว
เด็กจิ๋วรถจัดนี่ไปที่บ้านไหมคะ
ป๋าอันนี้วางไว้เลยอ่ะหรือว่า
เปล่าไม่วาง
ใช้ที่พื้น
เด็กจิ๋ววันนี้เจอใครคะ
พี่ฝ้ายล่ะ
ตื่นเต้นไหมเด็กจิ๋วตื่นเต้นไหม กินทานอะไรกันดีคะ
เด็กจิ๋วเกิดอะไรขึ้นคะ
เด็กจิ๋วจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ
ดรโก้มีไหมครับวันนี้
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มาค่ะวันนี้
เด็กจิ๋วมาโรงเรียน
มีด็อกเตอร์แม่แทนค่ะ
ดรเมย์ค่ะเย้
ยิ้มหนึ่งสอง อุ้ยท่าน่ารักเกินไปอยู่ห้องทดลองต้องทำท่าจริงจังกว่านี้
เอานะดูหน่อยหน้าเหี้ยมๆหน่อย โหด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 
หนึ่งสอง
โหดกว่านี้อีกค่ะขอโหดกว่านี้อีกค่ะเด็กจิ๋ว
ไม่ต้องเม้มปาก
เม้มปากแล้วไหม ไม่เอา
น้ำนิ่งๆโหดโหด
หนูยิ้มอ่ะเวลาถ่ายรูปหนูต้องยิ้ม
เร็วเร็วพิมพ์เร็วหนึ่งสอง
คุณแม่ทำไมคะนี่มันคืออะไรคะมันคือยังไงคะอธิบายหน่อยครับ
ยืนตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือ YouTube Space เหมือนกันค่ะเป็นฉากหนึ่งใน studio ของ YouTube Space Bangkok ซึ่งอันนี้จะเป็นฉากของการทดลองวิทยาศาสตร์ ไอ้น้ำสีสีนี่คือเป็นสีที่พี่เขาผสมขึ้นมาทำฉากให้เราสวยงาม
เด็กจิ๋วจะใช้ปะคะเหล่านี้
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเรามี
อ้าว
<laughs> แค่ประกอบฉาก
เราเอามาทำไมคะเด็กจิ๋ว
ประกอบฉากเฉยๆค่ะ
เด็กจิ๋วดูข้างหลังดีกว่าข้างหลังนี่คืออะไรคะ
พิม
จะลงท้องโครงกระดูกที่พี่เขาทดการทดลองวิทยาศาสตร์ของสร้างขึ้นมา
อ๋อมันเป็นแค่ภาพนะหนูรู้ไหม
ใช่ไม่ใช่โครงจริงเป็นแค่ภาพใสๆเอามาแปะไว้
มันเป็นแค่ภาพแล้วเขาก็ส่องแสงเข้าไปไว้ดูไกลๆก็เหมือนนะคะ
ใช่เอาไกลๆนึกว่าใช่ซะอีก
เจ๋งอ่ะ
นี่ไหนที่อยู่ลองมาดูไกลๆที่เหมือนเหรอ
เหมือนนะเหมือนไกลๆเหมือนเจียวแล้วหนูรู้ไหมถังๆแบบนี้คืออะไรคะแบบนี้ สารพิษอันตรายมากค่ะ
กัมมันตภาพรังสีค่ะ
<laughs>
แล้วมีมายืนตรงนี้ค่ะ ถ่ายรูปเร็ว
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย